Start Stop Streaming Check
สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆช่อง YouTube ของเพื่อนไอทีนะครับ พบกับผมจันทาวรเพื่อนไอทีนะครับ ตอนเย็นๆนะครับ วันนี้ที่เรามา live broadcast นะครับในครั้งนี้นะครับ แน่นอนครับ มาพบกับผมจันทาวรเพื่อนไอทีก็จะต้องมีทิปเล็กๆน้อยๆนะครับ มาฝากนะครับมื้อนี้ วันนี้ มื้อนี้ <laughs> ก็มีมาฝากเช่นเดียวกันนะครับตามหัวข้อเลยนะครับ ก็มาแล้วนะครับ NVDA เวอร์ชัน2023.3.4 นะครับ คลิปที่แล้วนะครับ ผมเคยพาอัปเดตเวอร์ชัน2023.3.1 ก็ไม่รู้ว่าทำไมตอนนี้มาถึง 2023.3.4 ได้นะครับ อาจเป็นเพราะว่าผมลืมอัปเดตเวอร์ชั่นก่อนหน้านี้ไป อันนี้ก็ต้องขออภัยเป็นอย่างยิ่งนะครับ แต่วันนี้มาแล้วนะครับ ในที่สุดก็มาแล้ว 2023.3.4 นะครับ NVDA คืออะไรนะครับ หลายๆคนก็อาจจะแวะมาดู อ้าว NVDA ไม่คุ้นเลยสำหรับคนปกตินะครับ อาจจะไม่เป็นประโยชน์นะครับ เพราะว่าโปรแกรมนี้เป็นโปรแกรมอ่านหน้าจอให้กับคนที่มองไม่เห็นได้ฟังและได้ใช้งานระบบปฏิบัติการ Windows นะครับ หรือพูดง่ายๆคือคอมพิวเตอร์ได้นั่นเองนะครับ NVDA ก็เป็นเหมือนกับโปรแกรมสกรีนเขาเรียกว่าเป็นการอ่านสกรีนนะครับ หรืออ่านหน้าจออีกโปรแกรมหนึ่งนะก็ลองไปอัปเดตกันดีกว่าไหมนะครับ ผมลองไปอัปเดตกันนะครับ ผมใช้ Windows 11 นะครับเป็น 11 Pro ร่วมกับ NVDA และ PPA ตาทิพย์นะครับ เพื่อนๆสามารถย้อนไปฟังคลิปที่ผมพาอัปเดต หรือจะมาฟังคลิปนี้ก็ได้นะครับ ถ้าใครยังไม่เคยใช้ NVDA นะแล้วก็เผลอๆแวะเข้ามาฟังนะครับ เฉพาะคนตาบอดด้วยกันเอง ลิงก์ผมทิ้งไว้ใน description นะครับ คือคำอธิบายเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็สามารถไปโหลดมาใช้ หรือสอบถามเพิ่มเติมได้ทางผมนะครับ จันทบอลเพื่อนไอทีได้ในคอมเมนต์หรือจะติดต่อไปยังบริการ 1414 plus นะครับ จันทร์ถึงศุกร์ถ้าผิดพลาดประการใดนะครับ ก็ถ้าเกิดพี่หมอคอมหรืออะไรต่างๆนะครับ แวะมาได้ยินไม่รู้ว่า ตามนี้หรือไม่นะครับ ยกเว้นวันหยุดราชการและวันนักขัตฤกษ์นะครับ ก็ จะหยุดนะครับ แต่ ถ้าไม่ใช่วันหยุดราชการหรือหยุดชดเชยอะไรก็แล้วแต่นะครับ จันทร์ถึงศุกร์ว่างนะครับ ยังไงแล้ววันถ้าเกิดถูกก็ไม่ต้องทำอะไรนะครับ แต่ถ้าไม่ถูกก็วานมาคอมเมนต์บอกด้วยนะครับ เพื่อ สมาชิก หรือผมจะได้รู้ไปด้วยกันนะครับ
คีย์บอร์ดสแกนหนึ่ง
เพราะว่า เพื่อนไอทีเรานะครับ มีในบริการ 1414 plus ด้วยนะครับ ตอนนี้ก็มีbackground นะครับ มีเด็กๆอยู่ข้างนอกก็เล่นไปตามภาษานะครับ ยังไงก็ต้องอภัยในความไม่สะดวกด้วยนะครับ อ้าว ก็ผมอยู่หน้าเดสก์ท็อปนะครับ หรือเพื่อนๆจะอยู่แถวไหนก็แล้วแต่นะครับ ให้กด NVDA บวก N นะครับ คือ insert N นั่นแหละนะครับ
NVDA U
แล้วก็ ใช้คีย์ลัดนะครับ กดตัว H Hotel นะครับ
User Guide U
ก็จะเป็น user guide นะครับ แล้วก็ให้กดตัว C Charlie นะครับ
Checking for update dialog checking NVDA update dialog NVDA version 2.023.3.4 E available จุด download update button Alt D
นะครับ เขาก็จะอยู่ตรงที่
Download update button focus Alt D
จะกด Alternate D ก็ได้นะครับ อย่างผมแท็บไป
Close button Alt download update button close button Alt C
แล้วผมลองกด Alternate D ดู
Please donate that we need your help in order to continue to improve NVDA จุด This project relies primarily on donations and grants จุด By donating you are helping to fund full-time development จุด If even dollar sign is donated for every download we will be able to cover all of the ongoing costs of the project จุด
อ่ะ ผมก็กดให้เขาหยุดไว้ก่อนนะครับ ก็ประมาณว่าจะให้เราบริจาคนะครับ ถ้าเพื่อนๆที่มีเงื่อนไข อยากจะบริจาคก็สามารถบริจาคได้นะครับ แต่ถ้าเกิดยังไม่พร้อมที่จะบริจาคก็ให้แท็บไป
Not now button Alt N
not now หรือจะกด alternate N November ก็ได้นะครับเมื่อเจอ not now แล้ว space bar ก็ได้หรือ enter ก็ดี นะครับ หรือ alternate N ก็ได้นะครับ ทำอย่างไรอย่างหนึ่งนะครับ ผมกด enter
Download update dialog connect ที่ time colon 0 colon 0 0 colon 0 0 remaining time colon no cancel button 1% NVDA update dialog NVDA version 2.023.
ก็ เขาก็ดาวน์โหลด ข้อมูลเพิ่มเติมเล็กๆน้อยๆเรียบร้อยแล้วนะครับ เพราะว่าไฟล์เขาไม่ได้ใหญ่นะครับ ให้เราแท็บไปหาคำว่า
Hot update button Alt P
อันนี้น่าจะเป็นพักการอัปเดต อันนี้ ไม่เอานะครับ แท็บไป
Install update button Alt I
install update นะครับ ก็ enter ไปเลยครับ
P P A R P
รอสักครู่นะ ครับ
Desk update NVDA data please wait while your previous installation of NVDA is being updated จุด please wait 0%
รอสักครู่นะครับ มาแล้ว
P P A R P Desktop admin 1 off 445
เรียบร้อยนะครับ
Keyboard admin 1 off
NVDA แล้วก็เป็น NVDA 2023.3.4 เรียบร้อยแล้วนะครับ สิ่งหนึ่งที่เราจะมาทดสอบกันว่า โปรแกรม Nuon หรือกันยานะครับ ใช้ได้หรือเปล่านะครับ ไปดูกันครับ
Select Synthesize Vocal Search Passive
Desktop list. Admin keyboard sound admin 1 of 45.
ใช้ได้ครับ
Keyboard JAWS 2024 3 of 45.
อ๋อ อันนี้ใช้ได้นะครับ ก็ถือว่าโอเคนะครับ
Select synthesizer dialog. Microsoft synthesizer error dialog. Could select synthesize select synthesize Microsoft Speech API version 5.
Desktop is admin 1
ผิดพลาดเล็กน้อย ก็ถือว่า ทำงานได้ดีนะครับสำหรับกันยาไม่มีปัญหา คิดว่า add-on ตัวอื่นก็น่าจะไม่มีปัญหานะครับยังไงแล้ว ถ้าเกิดมีปัญหาเพื่อนๆสามารถคอมเมนต์ได้นะครับ หรือเช่นเดียวกันนะครับ ถ้าผมตรวจสอบแล้วพบว่ามีปัญหา ก็จะมาแจ้งให้เพื่อนๆได้รับทราบและหาวิธีแก้ไขนะครับ เอาละครับ พามาอัปเดตนะครับ พอเป็นพิธี ก็คงจะต้องไปแล้วนะครับ จากผมจันถาวรเพื่อนไอทีนะครับ ขอให้เพื่อนๆเสพสื่อไอทีให้เป็นประโยชน์นะครับ ใช้ไอทีให้คุ้มค่า และเป็นประโยชน์ต่อตัวเองและคนรอบข้างนะครับ ก็วันนี้ไปจริงๆแล้วนะครับ ไว้พบกันคลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้
Screen Pan Control
ก็
Start Record Start Work Start Stop Screen Pan Control Window
ขอกล่าวคำว่า
Stop
สวัสดีครับ
Stop.